ค่ะวันนี้จะพามาตรวจสุขภาพโดยใช้สิทธิประกันสังคมนะคะ เริ่มจากไปที่โรงพยาบาลเช็คสิทธิ์นะคะ แล้วก็ยื่นได้เลยค่ะ ต่อมาชั่งน้ำหนักวัดความดันแล้วก็รอเรียกค่ะ ต่อมามาที่ตรวจเลือดนะคะ หมอก็จะเอาเลือดไปน่าจะประมาณ 3 หลอด แล้วก็ให้รอผล 2 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างนี้เราจะไปที่แผนกเอ็กซเรย์กันค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ห้องก็จะเป็นแบบนี้ มีของให้เก็บ ขั้นตอนนี้ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ถอดเสื้อชั้นในสร้อยออกนะคะ แล้วก็ไปรอตรวจได้เลยค่ะ แผนกต่อมาสูตินรีเวชนะคะ ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนใส่ผ้านะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ชั้นในนะคะ เพื่อเตรียมตรวจภายในค่ะ เป็นการตรวจมะเร็งปากมดลูก ในส่วนของการตรวจมะเร็งปากมดลูกค่ะส่วนมากเขาจะให้ใบนัดมาเป็นการโทรฟังผลหลังจากที่ตรวจ1อาทิตย์นะคะ อันนี้ขั้นตอนก็คือเรามานั่งรอนะคะ แล้วก็ฟังผล คุณหมอก็จะแจ้งผลที่เราตรวจไปเป็นอย่างไรบ้าง เช่นตรวจเลือดมีน้ำตาลในเลือดสูงไหมความเข้มข้นของเลือดเป็นยังไงบ้าง มีคอเลสเตอรอลไขมันในเลือดอย่างไรบ้างนะคะ ของแนนได้ตรวจไวรัสตับอักเสบบีด้วยนะคะ แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือมะเร็งปากมดลูก อันนี้เราจะเป็นการโทรไปฟังผลนะคะ หลังจากที่เราตรวจ1อาทิตย์ของแนนทั้ง 6 อย่างนี้ปกติดีค่ะ ขอให้ทุกคนไปตรวจกันนะคะ